สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง
ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าโรเบน อโมริมผู้จัดการทีมของแมนยูนะครับ ได้แจ้งต่อบอร์ดบริหารแมนยูว่าเขาต้องการมิดฟิลด์นะครับที่มีความเร็วพละกำลังและก็ความแข็งแกร่งทางร่างกายเพื่อที่จะเตรียมแข่งขันในพื้นที่พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้าซึ่งว่ากันว่านะครับในตอนนี้เนี่ยขุมกำลังมิดฟิลด์ของอโมริมที่มีอยู่นั้นยังไม่มีความเร็วพอนะครับในส่วนของพละกำลังนี่ก็ยังมีแค่อูกาเต้เท่านั้นนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งทางร่างกายเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนื่องจากว่านักเตะบางส่วนของแมนยูเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่อโมริมบอกกับผู้บริหารแบบนี้นะครับมันก็จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่ามิดฟิลด์ที่มีทั้งความเร็วพละกำลังและก็ความแข็งแกร่งทางร่างกายเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับในการแข่งขันระดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกเพราะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นการแข่งขันกันสูงมากนะฮะนักเตะแต่ละคนเนี่ยปะทะกันแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหวนะเจ็บกันเรียวนาดไปเลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับความต้องการของอโมริมเนี่ยเขาก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าสโมสรแมนยูในตอนนี้เนาะก็ยังมีนักเตะที่ยังไม่มีคุณภาพที่มันครบเครื่องนะฮะส่วนใหญ่นักเตะที่มีอยู่เนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่ถนัดแต่ละตำแหน่งไปนะไม่เหมือนของมาสราอุยนะคือเขาอยากได้ประมาณมาสราอุยนั่นแหละให้เล่นตำแหน่งไหนก็เล่นได้หมดอะไรประมาณนี้นะครับและอีกอย่างนะครับการที่โมริมได้แจ้งต่อบริหารเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ต้องการที่อยากจะมีนักเตะที่มีลักษณะครบเครื่องมากกว่าเดิมไม่ใช่แค่สามารถคุมจังหวะเกมหรือจ่ายบอลได้ดีเท่านั้นแต่ต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการปะทะวิ่งไล่กดดันคู่ต่อสู้ได้ดีและสามารถสู้กับคู่แข่งที่มีร่างกายแข็งแกร่งกว่าได้นะครับประมาณว่ามีเหลี่ยมมีเหนือมีชั้นอย่างลิซาโด martinez ละตัวเล็กแต่สามารถเอาชนะคนตัวโตได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจุดยืนของอโมริมเนี่ยก็สอดคล้องกับการวางแผนสร้างทีมใหม่ซึ่งเน้นไปที่นักเตะพลังหนุ่มนะฮะที่มีพลังงานและก็มีศักยภาพทั้งเชิงเทคนิคและก็เชิงร่างกายเพื่อให้แมนยูเนี่ยกลับมาแข่งขันกับทีมระดับท็อปได้อย่างแท้จริงในฤดูกาลต่อไปซึ่งแน่นอนว่าถ้าบอร์ดบริหารแมนยูและอโมริมนั้นทำได้นี่ก็จะเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับว่าตลาดซัมเมอร์ที่จะเปิดนี้เนี่ยสโมสรแมนยูน่าจะเน้นเสริมมิดฟิลด์ที่เล่นเกมหนักวิ่งไล่ได้ไม่มีหมดและก็พร้อมชนทุกสถานการณ์บางทีนะครับเราก็อาจจะได้เห็นดีลพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ก็ได้นะครับก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากมาร์คออกเดนนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาทราบนะครับผม
ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดอะซันสื่อของอังกฤษนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูวางค่าตัวของคอบบี้บีนูกองกลางดาวรุ่งไว้อยู่ที่ประมาณ55ล้านปอนด์สำหรับสโมสรที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมซึ่งในปัจจุบันนี้คอบบี้เมนูนะครับเหลือสัญญากับสโมสรแมนยูเนี่ย2ปีแถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้รับความสนใจจากสโมสรเชลซีด้วยนะครับไม่แน่นะฮะตลาดซัมเมอร์รอบนี้ที่จะถึงสโมสรเชลซีอาจจะยื่นซื้อคอบบี้เมนูกับแมนยูก็ได้สำหรับคอบบี้เมนูนะครับเขาก็ทำได้7ประตู2แอสซิสต์จากการลงเล่นไปทั้งหมด71นัดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่แต่ด้วยสถานการณ์ของแมนยูที่เปลี่ยนโค้ชจากเทนฮากเป็นรูเบน เนโมริมเนี่ยก็เหมือนจะทำให้เจ้าตัวนะครับอย่างคอบบี้เมนูนะครับไม่สามารถเล่นได้ตรงตามระบบที่อโมริมนั้นต้องการเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมเขาเล่นกับเทนฮากเนี่ยโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแบกของแมนยูเลยนะในช่วงซีซั่นของซีซั่นหนึ่งกับเทนฮากนะแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับในการคว้าแชมป์ FA ครับรวมถึงคาราบาวครับอีกด้วยนะในส่วนนั้นแต่นั่นแหละครับเมื่อมีการเปลี่ยนโค้ชใหม่มีการวางแท็กติกใหม่นักเตะเนี่ยก็ยังไม่สามารถปรับตัวได้ทันหรือแม้กระทั่งนะครับลักษณะเฉพาะของนักเตะสไตล์การเล่นของนักเตะเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไปสอดคล้องแล้วก็ไม่ไปเข้ากับระบบของรูเบน อโมริมก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับอนาคตของคอบบี้เมนูกับแมนยูเนี่ยก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับในช่วงซัมเมอร์นะว่าจะได้อยู่หรือจะได้ไปนะครับแต่ในส่วนความคิดผมว่าผมคิดว่ายังไงยังไงก็ต้องไปนะครับ <laughs> แมนยูเขาไม่มีเงินแล้วนะครับเงินก้นถุงหมดแล้วอีกอย่างเซอร์จิมเนี่ยแกก็เหมือนจะขาดทุนแล้วนะในการบริหารนั่นนี่นะครับไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่บริหารแกก็ไม่อยากจะควักเงินตัวเองหรอกมาบริหารสโมสรแมนยูแล้วหรอกในส่วนนี้แกก็อยากให้สโมสรเนี่ยมันสามารถหมุนเวียนเงินกันได้แล้วก็หมุนนั่นแหละครับก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาใจเชียร์กันต่อไปเว้ย ต่อมานะครับก็เป็น Official จากสโมสรแมนยูนะครับที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเดฟฮิลผู้ช่วยโค้ชรุ่นอายุ U21 เนี่ยกำลังจะออกจากสโมสรแมนยูเพื่อไปเป็นโค้ชของนิวพอร์ตเคาน์ตี้สโมสรในลีก 2 โดยการลาออกของเดฟฮิลครั้งนี้นะครับก็มีผู้อำนวยการสถาบันของอะคาเดมี่แมนยูอย่างนิกค็อกนะครับให้สัมภาษณ์ถึงเดฟฮิลไว้ว่าเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เดฟได้บรรลุตามความหมายและก็ความทะเยอทะยานเป้าหมายของเขาในการเป็นผู้จัดการทีมชุดใหญ่เดฟฮิลเนี่ยมีบทบาทสำคัญในความสำเร็จล่าสุดของอะคาเดมี่รวมถึงในการพัฒนานักเตะดาวรุ่งหลายคนเพื่อก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูรวมไปถึงสโมสรอื่นๆในฟุตบอลลีกหรือฟุตบอลยุโรปที่พวกเรานั้นได้ขายพวกเขาออกไปเรารู้สึกภูมิใจที่ได้สนับสนุนการพัฒนานี้เราได้สร้างสภาพแวดล้อมที่พนักงานของเราสามารถพัฒนาได้ให้เป็นตามที่เราอยากจะให้เป็นเราต้องขอขอบคุณเดฟฮิลที่อยู่ในกระบวนการในการพัฒนาโปรเจกต์อะคาเดมี่ชุดนี้พวกเราต้องขอขอบคุณเขาจริงๆและขอให้เขานั้นโชคดีอันนี้ก็เป็น คำสัมภาษณ์นะครับของผู้อำนวยการสถาบันอะคาเดมี่อย่างนิคคอกนะครับที่ส่งไปถึงเดฟฮิลเนาะก็ขอให้เจ้าตัวเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพโค้ชชุดใหญ่นะครับผมฟันธงได้ 100% แล้วว่าใครที่ออกจากแมนยูนั้นได้ดีทุกคนครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก The Independent นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูแสดงความสนใจในตัวแจ็ค กรีลิชนักเตะของแมนซิตี้ที่มีแนวโน้มว่าจะได้ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เป็นส่วนเกินในแผนการสร้างทีมใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับอย่างไรก็ตามนะครับสโมสรแมนยูเนี่ยก็ไม่ได้มาหน้ามืดตามัวที่จะไปทุ่มซื้อแจ็ค กรีลิชกับแมนซิตี้นะฮะเพราะว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็กำลังรอดูอยู่ว่าถ้าแมนซิตี้จะปล่อยตัวแจ็ค กรีลิชออกจากทีมเนี่ยจะปล่อยในราคาเท่าไหร่ปล่อยในราคาสมเหตุสมผลหรือไม่ถ้าเกิดว่าปล่อยในราคาสมเหตุสมผลและมันถูกพอเหมาะพอควรเนี่ยสโมสรแมนยูเองก็พร้อมจะซื้อแจ็ค กรีลิชมาร่วมทีมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางสโมสรแมนยูเองก็ต้องดูก่อนว่า ในส่วนของแจ็ค กรีลิชเนี่ยที่อายุเยอะขึ้นแล้วเนี่ยจะสามารถเข้ามาตอบโจทย์ในแผนการสร้างทีมของโรเบน อโมริมหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่ามีแนวโน้มสูงมากเนี่ยที่ garnacho จะได้ย้ายออกจากสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งการย้ายออกของ garnacho นะครับก็จะส่งผลให้สโมสรแมนยูนั้นน่าจะขาดตัวริมเส้นและแมนยูเองก็ต้องหาตัวริมเส้นที่มีประสบการณ์ในพื้นที่พรีเมียร์ลีกมาสักคนหนึ่งเสียก่อนเป็นประมาณว่าเป็นพี่ใหญ่ นำทางก่อนนะครับสำหรับตัวริมเส้นแล้วก็ค่อยหาดาวรุ่งเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวสำรองที่2ที่3ที่4ตามลำดับไปตามที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาสร้างไว้ใช่ไหม ถ้าจะมองในแมนซิตี้นะครับเป๊ปเนี่ยเขาก็สร้างไว้แจ็ค กรีลิชตัวริมเส้นคนที่1ใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ยแล้วก็ซื้อดอกูเข้ามาแล้วก็ซื้อโอมามามูสเข้ามาใช่ไหมฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้ง2คนนี้ก็กลายเป็นตัวหลักไปแล้วและแจ็ค กรีลิชก็ได้ลงมาเป็นสำรองแล้วเนื่องจากอายุมันเยอะนะครับในส่วนนี้เราก็ต้องมาจับตาดูนะครับว่าสถานการณ์ของแจ็ค กรีลิชกับแมนยูเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าถ้าว่าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกๆเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเดวิดออนสตินนะครับที่ออกมารายงานว่ารูเบน อโมริมนะครับได้แจ้งต่อบอร์ดบริหารแล้วก็แจ้งต่อสโมสรแมนยูแล้วนะครับว่าเขาจะรับผิดชอบคุมทีมแมนยูต่อไปในซีซั่นหน้าและเขาเองเนี่ยก็ได้แจ้งต่อนักเตะทุกคนแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอโมริมเนี่ยได้แจ้งคุยตัวต่อตัวเลยกับ garnacho ว่าให้ garnacho เนี่ยหาสโมสรใหม่อยู่ได้เลยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นนะครับเพราะว่า garnacho เนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับสตอรี่ IG นะซึ่งมีความหมายใจความประมาณว่าเขาเนี่ยรับผิดชอบช่วยสโมสรมาตลอดทำไม ส่งเขาลงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ทั้งที่เป็นนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับ มันก็เลยทำให้กระแสนี้เนี่ยสื่อว่อนทั่วโซเชียลไปเลย และก็ออกข่าวด้วยนะครับ เป็นหน้าหนึ่งด้วย แน่นอนนะครับ การออกข่าวครั้งนี้ก็ทำให้โค้ชอย่างโรเบน อโมริมนั้นได้เห็น และเมื่อได้เห็นแล้วนะครับ เขาก็นั่นแหละไม่พอใจแล้ว ก็รู้แล้วว่านักเตะดาวรุ่งคนนี้เนี่ยไม่น่าจะฟังเขาแล้วล่ะ น่าจะเดินตามรอยพี่ชายอย่าง rashford ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดขืนจะเก็บ garnacho เอาไว้ อาจจะเป็นไวรัสต่อทีมต่อไป อาโมริมก็เลยครับ ก็เลยต้องกำจัดด้วยวิธีนี้ ด้วยวิธีที่ให้ garnacho หาทีมใหม่อยู่ซะ ซึ่งนี่เนี่ยก็ตอกย้ำได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์อนาคตของ garnacho กับแมนยูนั้นน่าจะจบลงแล้วแหละนะฮะ เป็นประมาณนี้เนี่ยทะเลาะกับโค้ชเนี่ยไม่แน่ไม่ได้อยู่ต่อแน่ๆ และตอนนี้นะครับ garnacho เนี่ยก็มีอยู่หลายสโมสรนะให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นสโมสรเชลซี สโมสรนาโปลี สโมสรแอตเลติโกมาดริด และสโมสรอื่นๆในยุโรปนะครับที่ก็กำลังจับตาดูนักเตะดาวรุ่งรายนี้อย่างใกล้ชิดอยู่เช่นกัน เพราะหลายคนนี่ก็มองว่าอนาคตของ garnacho น่าจะไกลกว่านี้ถ้าย้ายออกจากสโมสรแมนยูนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าวิกเตอร์ ลินเดเลิฟและแมนยูตัดสินใจแยกทางกันแล้วนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ โดยการตัดสินใจดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังการประชุมในสัปดาห์นี้ เนื่องจากลินเดเลิฟเนี่ยได้รับข้อเสนอจากสโมสรในลีกอิตาลีและสโมสรในลีกสเปน และทางลินเดเลิฟเองนะครับก็พร้อมสำหรับบทบาทใหม่แล้วในการย้ายทีม อีกทั้งในการย้ายทีมของวิกเตอร์ ลินเดเลิฟในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการย้ายทีมแบบฟรีค่าตัว ก็เลยทำให้สโมสรหลายๆสโมสรเนี่ยให้ความสนใจเขาเป็นพิเศษนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300ถึง500 เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ